พบ Jum Tummalaa อีกแล้วนะคะเพื่อนๆเรา เอ่อมารอนที่ร้านนัชชาขนมบ้าบิ่นนะคะเพื่อนค่ะเป็นขนมที่ตาหยองชอบนะคะ มานะคะ เรากำลังรอเราต้องรอคิวนะคะ อร่อยมากจนเรียงคิวนะจ๊ะ เฮ้ นี่เป็น บ้าบิ่น
หญิงปิดไลน์แมนไปก่อนนะ
บ้าบิ่นอ่าใบเตยนะคะ แล้วก็บ้าบิ่นข้าวเหนียวดำค่ะ อร่อยทั้งสองอย่างเลยค่ะ เราเลยจัดสองชิ้น ชิ้นละห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ ทุกลักอนามัย ขนมบ้าบิ่นน้ำมันหอย เบอร์โทรศัพท์ที่นี่เลยนะจ๊ะ ค่ะ แซ่บ <laughs>